หนุ่มๆ เตรียมตัวรอกันได้เลยนะคะ เมื่อ Nekopara Volume 1 เกมชื่อดังบน PC มารีเมคใหม่ในเวอร์ชั่นมือถือในชื่อ Nekopara Love Project Vol.1 เกมแนว casual ผจญภัยผสมความ 18 บวกจาก Good Smile Company ตอนนี้เนี่ยเขาเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าใน Android แล้วนะ ส่วนระบบ iOS เนี่ยอดใจรอกันไปก่อนนะคะ Nekopara Love Project Vol.1 เนี่ยก็จะเล่าเรื่องราวของคาโซมินาสกินะคะ ลูกชายตระกูลนักทำขนมหวานที่ได้พบกับช็อกโกล่าและวานิลาแมวเหมียวของครอบครัวที่แอบตามมานะคะ เลยต้องร่วมมือกันเพื่อบริหารร้านขนมหวานลาโซเล่ไปด้วยกันนั่นเอง พร้อมพัฒนาความสัมพันธ์กับเหล่าน้องแมวเหมียวทั้งสอง ถ้าถามว่าเวอร์ชั่นมือถือนี้มีอะไรพิเศษนะคะ ก็คงต้องบอกว่าคงเป็นการยกเครื่องใหม่ทั้งหมดเลยแหละ ทั้งงานภาพกราฟิกใหม่ เสียงพากย์จากนักพากย์ชุดใหม่ และยังมีความพิเศษที่เวอร์ชัน PC ไม่มีนั่นก็คือเนื้อหาโบนัสอย่าง Nekopara Volume Zero ให้ได้เล่นกันด้วยนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเกมนี้เขาก็เปิดให้ลงชื่อรอใน Google Play เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังไม่มีวันเปิดให้บริการที่ชัดเจน เอาไว้มีข่าวดีเมื่อไหร่เนี่ยเราจะรีบมาบอกกันอย่างแน่นอน